สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ครับ ปลาดุกที่เปิดก็เหลืออยู่เท่านี้นะครับ มันก็มีข้างใต้นี่หน่อยครับ แล้วก็มีในถังนี่ตาย นี่ครับเปิด เปิดแต่เมื่อคืน แล้วก็มีเนี่ยครับ พอดี เนี่ยครับปิดไม่ทัน นกกินหมดครับ เหลืออยู่เท่านี้ เดี๋ยวจะลงใหม่นะครับ เดี๋ยวคราวนี้จะต้องดูนกให้ดีครับ อันนี้ก็คือบทเรียนเลย ครับ นก นกกินหมดเลยครับ อันนี้ ผลประกอบการอันนี้น่าจะขาดทุนครับ เดี๋ยวผมก็จะลงใหม่นะครับคราวนี้จะต้อง รัดกุม รัดกุมนะครับต้องดูแลนกให้ดีครับต้องปิดให้มิดชิดครับนี่จะใช้นี่ปิดครับสวิงเขียวปิดให้มิดชิดแล้วผูก นกลงมากินนี่สำคัญเลยครับกินหมดเลยครับตอนเป็นลูกปลา เนี่ยลงไว้สามพันตัวนะครับดูสิ ปลาก็โตดีนะครับเนี่ยอ้วน อ้วนอยู่นะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับปลาก็ตัวตัวใหญ่อยู่ครับ ไปรุ่นแล้วครับ เคลียร์หน่อยครับ นี่ครับ บิ๊กอุยนะครับนี่ ตัวนี้ตัวใหญ่ นี่ในถังตายครับเสียดายครับ เดี๋ยวก็จะ ต้มให้เป็ดกินนะครับเนี่ย เรียบร้อยรู้แล้วครับ ขาดทุนค่าลูกปลาแน่นอน เดี๋ยวจะ ลองใหม่นะครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ